นะครับเช้านี้ครับนะเราก็เตรียมตัวที่จะให้ลายแดง นี่นะครับที่เรา เพาะไว้ในถังน้ำเขียวนะครับ ก็เป็นลายแดงที่จะมาให้พ่อแม่พันธุ์ปลากัด ที่เราฟอร์มไว้นะครับนะปลาธงชาตินี่เลย ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับนะรองปลากัดบางบ่อนะครับ ท่านใดที่กดติดตามนะครับแล้วผมจะดูไว้นะครับว่าท่านใดที่กดติดตามผมจะ ถ้าได้ลูกหลาวมาผมจะแบ่งให้สำหรับคนที่กดติดตามช่อง YouTube ผม วันนี้นะครับอ่าดู โทนเหลืองผมก็มีนะโทนเหลืองผมก็มีนี่เลยนี่เลย นะครับถ้าได้ลูกมาผมจะจ่ายให้สำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี ในช่อง YouTube ผม จะให้แบบฟรีๆเลยนะครับจะส่งให้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับในลายธงชาติ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับความสวยของลายธงชาติวันนี้ เดี๋ยวเราจะให้กันพร้อม กันไปเลยนะครับ ฝากตั้งตรงนี้ก่อน ท่านใดที่ชอบนะครับนะสายพันธุ์ปลากัด มาเลยครับ เราให้ดูพร้อมกันเลย เช้านี้ก็ให้ด้วยลายแดงนะครับที่เรา เลี้ยงน้ำเขียวน้ำแดงไว้นะครับนะนี่เลยลายแดง นี่เลย นี่นะครับเต็มช้อนก็ให้ไปก่อน ให้ง่ายๆนะครับให้ง่ายๆเลย เราก็ปิดให้เรียบร้อยให้เขากินก่อน นี่นะครับนะท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะมาดูนะครับนะที่บางบ่อได้เลยนะบ้านผมอยู่บางบางบ่อ ก็เป็น กำลังหัดเลี้ยงปลาลายธงชาติแล้วก็โทนเหลืองครับนะ เดี๋ยวได้ลูกจ่ายลูกดีๆแล้วเตรียมตัวเลยนะครับผมจะแจกให้สำหรับคนที่กดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ฟอร์มไว้ หลายคู่นะ ฟอร์มไว้หลายคู่มากเลย เพื่อจะเตรียมตัวที่จะลง บ่อนะ เราก็ต้องมาทำให้เขา อุดมสมบูรณ์ก่อนอย่างแรกเลย ปลาทุกตัวต้องฟอร์มนะต้องฟอร์มไว้ ถึงเวลาเราก็เตรียมตัวฟักได้เลยตอนนี้เราก็ต้องบำรุงเขาเยอะๆเพื่อให้เขา ได้มีรังไข่ดีๆนี่เลยนะครับ บางตัวก็ให้สองช้อนได้เลยนะครับ เพื่อให้เขาอิ่ม เห็นไหมครับ เขาจะชอบมากลายแดง ท่านใด ศึกษาดีๆนะครับนะลายแดงทำไม่ยากนะน้ำเขียวน้ำแดง ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะช่องรองปลากัด วันนี้นะครับก็ มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังเลย เห็นไหมครับเนี่ย ตอนนี้น้องปลากำลังกินเลย นี่พ่อแม่พันธุ์นะครับพ่อแม่พันธุ์ เราก็ฟอร์มไว้ก่อน เพื่อจะได้ ตอนรัดไข่นะเขาจะได้บำรุงดีๆ เราก็ให้เขาเยอะๆหน่อย นะครับเขาก็กิน นะครับคู่นี้ก็จะเตรียมตัวลงฟักนะ คู่นี้ก็เตรียมตัวลงฟักเหมือนกัน แต่รอประมาณสัก ประมาณปลายปลายเดือนนะให้ฟอร์มไข่มันเยอะก่อน ตัวนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ หกเริ่มเต็มแล้ว อ่าท่านใดที่ชอบนะครับนะก็ฝากกดติดตามด้วยอันนี้ขึ้นมาฟอร์มใหม่ ปลาโทนเหลืองนะนี่ครับนี่ นี่นะครับ ท่านใดที่ชอบนะเข้ามาดูได้นะครับนะบ้านผมเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับนี่ นี่นะครับ ท่านใดที่อยู่บางบ่อนะครับสถานที่ใกล้เคียงเข้ามาดูได้นะครับนะ ปลากัดลายธงชาตินี่เลยเช้านี้ก็เลี้ยงด้วยไรแดงก่อน ไข่ก็ให้บำรุงเยอะๆกินไรแดงเยอะๆเขาจะได้ ยีนเขาจะได้ดีๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะช่องรองปลากัด บางบ่อนะครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับนะมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะลงให้วันที่จะลงฟักนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการลงฟักให้อีกทีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะรองปลากัดบางบ่อ สวัสดีครับ